ธรรมะ ความทุกข์เป็นครูนำเราไปสู่ปัญญา ในเส้นทางชีวิตของทุกคนล้วนไม่อาจหลีกเลี่ยง ทุกข์ได้ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วยความพลัดพรากความผิดหวังหรือแม้กระทั่งความไม่สมหวังในสิ่งเล็กน้อยในชีวิตประจำวันพระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เราเห็นว่า ทุกข์เป็นสัจธรรมที่แท้จริงของชีวิตและไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้เราท้อแท้แต่กลับเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ ที่ช่วยฝึกฝนและกลั่นกรองจิตใจของเราให้เกิดความเข้าใจในความจริงของโลก เมื่อเรามีทุกสิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือจิตใจหวั่นไหว แต่หากเราไม่หนีไม่ปฏิเสธ และไม่โทษโชคชะตากลับหันมาเรียนรู้และใคร่ครวญว่าเหตุใดทุกข์จึงเกิดขึ้นเราจะเริ่มเห็นเหตุปัจจัยเบื้องหลังเช่นความยึดมั่นถือมั่นความอยากได้อยากมีหรือความไม่เข้าใจในกฎธรรมชาติทุกข์จึงกลายเป็นครูที่คอยชี้ให้เราเห็นข้อบกพร่องของตนเองและชี้ทางสู่การแก้ไข การเผชิญกับทุกข์ด้วยปัญญาไม่ใช่การหลีกเลี่ยงแต่คือการยอมรับและมองอย่างลึกซึ้งเช่น เมื่อประสบความสูญเสียเราอาจเห็นความไม่เที่ยงของสิ่ง ทั้งปวงเมื่อพบกับความเจ็บป่วยเราอาจได้เรียนรู้ถึงความเปราะบางของกายและเมื่อเจอความผิดหวังเราอาจเข้าใจว่าความคาดหวังเกินจริงคือรากของความเศร้าโศกทุกข์จึงเป็นครูที่สอนให้เราปล่อยวาง และไม่ยึดมั่นจนเกินไป หากมองให้ลึกทุกข์ไม่เพียงเป็นเครื่องทดสอบจิตใจแต่ยังเป็นสะพานนำไปสู่ปัญญาความเข้าใจที่แท้จริงจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราได้ผ่านความเจ็บปวดได้ไตร่ตรองและยอมรับความจริงด้วยใจสงบปัญญาที่เกิดขึ้นเช่นนี้จะเป็นเสมือนแสงสว่างที่นำทางเราให้ก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคง และไม่หวั่นไหวง่ายๆต่อความเปลี่ยนแปลงของชีวิต ดังนั้นทุกข์จึงไม่ใช่สิ่งที่ควรกลัวหรือผลักไสแต่คือ ธรรมครูผู้ยิ่งใหญ่ที่ชี้ทางให้เรามีสติรู้จักตนเองและเข้าถึงปัญญาที่แท้จริงผู้ที่เรียนรู้จากทุกข์ได้ย่อมมีใจที่เข้มแข็งอ่อนโยนและพร้อมจะใช้ชีวิตอย่างรู้เท่าทัน